การใช้บัตรเครดิตยังไงให้เกิดคุณภาพและการยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเอง แล้วก็บางคนเนี่ยใช้จนมีเงินเก็บสะสมเนี่ยได้ดีเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าใช้ดีๆเนี่ยบัตรเครดิตมันมันมี benefit ของมันมีผลประโยชน์ของมันที่ผม list มานะประมาณ หก อย่างเลย แล้วก็มีเชื่อว่ามีบางอย่างที่คนดูตอนนี้อยู่อะเราไม่รู้ด้วย สวัสดีครับ พบกับรายการ Beyond Wealth ทุก Lifestyle การเงินที่คุณต้องรู้ครับกับผมทีมสาลีและหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ แล้วก็ส่วนตัวก็เป็นที่ปรึกษาการลงทุนของหลักทรัพย์ Beyond ครับ
ครับผมสัจจนะแก้วโชติครับเป็นเจ้าหน้าที่การตลาดของบริษัทหลักทรัพย์ Beyond ครับ
โอ้โห เกม วันนี้ขอบคุณเกมมากในการที่จะมาคุยเรื่องของสาระต่างๆนะ
ครับ
วันนี้พี่มี topic หนึ่งที่โคตรน่าสนใจเลย มันเป็นเรื่องของการใช้บัตรเครดิตยังไงให้เกิดคุณภาพและการยกระดับคุณภาพชีวิตของตัวเอง แล้วก็บางคนเนี่ยใช้จนมีเงินเก็บสะสมเนี่ยได้ดีเลยทีเดียวนะเกม
ครับ
ปกติแล้วว่าเกมใช้บัตรเครดิตอะแบบไหน
จริงๆในแต่ละเดือนเนี่ยครับเกมใช้บัตรเครดิตเยอะแทบจะทั้งหมดเลยเพราะว่าเกมมองว่าอ่ามันมันทำให้เราเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องเตรียมเงิน
อืม อืม อืม
เรายังเก็บเงินไว้ในออมทรัพย์อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็บัตรเครดิตเนี่ยมันจะมีดีลที่ชัดเจนเช่น
ใช่ใช่
อ่าเรากำหนดไว้เลยสิ้นเดือนอย่างเงี้ยนะครับเป็นดีลของบัตรเครดิตนี้อย่างเงี้ย
อืม
เราใช้ระหว่างระหว่างเดือนอย่างเงี้ยแล้วเราค่อยไปจ่ายในแบบต้นเดือนถัดไปหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าเราอ่ะรับรายได้เป็นชัดเจนอยู่แล้วเป็นเดือนเป็นรอบ
อืม
นะการใช้บัตรเครดิตแล้วไม่ได้เกิดดอกเบี้ยบางทีได้ส่วนลดได้ cashback
อืม
อ่ามีผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์จากสินค้าชิ้นใหญ่อย่างเงี้ยเราก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้
ใช่ ใช่
ครับ
อืม จริงๆ ถ้าเกิดว่าใช้ดีๆเนี่ยบัตรเครดิตมันมันมี benefit ของมันมีผลประโยชน์ของมันหลากหลายมากเลยนะเกมอือฮึเท่าที่ผมใช้บัตรเครดิตมาเนี่ยทั้งหมดเนี่ยประมาณสิบกว่าปีนะมันจะมีหลายหลากหลายมากในเรื่องของผลประโยชน์
อืม ครับ
ที่ผม list มานะประมาณหกอย่างเลย แล้วก็มีเชื่อว่ามีบางอย่างที่คนดูตอนนี้อยู่อะเราไม่รู้ด้วย นะฮะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง อย่างแรกเลยใช่ไหมที่เกมบอกก็คือจะได้ในเรื่องของ cashback เนอะ
ครับ
cashback เนี่ยถ้าเกิดว่าเราลองคิดละเอียด ลึกเข้าไปของการที่ได้ cashback ของบัตรเครดิตเนี่ยอย่างเช่นในเรื่องของการเติมน้ำมันเนอะเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็คือใช้บัตรเครดิตในการเติมน้ำมันได้ cashback ประมาณ
ใช่
สิบเปอร์เซ็นต์นะ
อ
ถ้าเกิดเราเติมืน้ำมันเนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ย
ม
สองพัน บาทต่อเดือน เราก็จะได้ cashback ประมาณ สองร้อย บาทนะ
อืม
สองร้อย บาทเนี่ยก็คือ สิบสอง เดือนก็คือ สองพันสี่ร้อย บาท ซึ่ง สองพันสี่ร้อย บาทเนี่ยถ้าเกิดว่าเราคิดเป็นปริมาณเงินจริงๆอ่ะมันสามารถที่จะไปแลกสายการบินต่างๆได้ไปใช้จ่ายหรือว่าแลกตั๋วเครื่องบินได้เลยนะหนึ่งใบเลยนะเพราะว่าการที่เดินทางจากกรุงเทพไปเชียงใหม่หรือว่าลงไปภูเก็ตเนี่ยมันคือค่าใช้จ่ายก็คือรอบหนึ่งก็คือประมาณ
อืม
สองพัน ประมาณพันกว่าบาทนะมันคือประหยัดไปได้หรือเราสามารถได้ตั๋วเครื่องบินได้หนึ่งใบเลย
อืม ครับ
ขณะเดียวกันถ้าเกิดว่าใช้บัตรเครดิตเนี่ยในการได้ cashback เนี่ยซื้อสินค้าอะไรก็แล้วแต่
อ่าฮะ
เอ่อได้ สองเปอร์เซ็นต์
ครับ
ใช่ไหม เอ่อต่อเดือนสมมุติเราใช้เนี่ยสองหมื่นบาทนะฮะก็คือสองเปอร์เซ็นต์ของสองหมื่นบาทคือสี่ร้อยบาท
อ่า
สี่ร้อยบาทเนี่ยสิบสองเดือนก็คือสี่พันแปด
อืม
สี่พันแปดรวมกับตะกี้นี้สองพันสี่ร้อยรวมกันประมาณหกถึงเจ็ดพันบาท
อืม
เราก็เหมือนกับเราได้เงินอะได้ cashback เข้ามาในบัตรเครดิตอะเพิ่มเติมอีก
ครับ
มันคือสามารถทำให้เราแบบลดค่าใช้จ่ายในการใช้จ่ายได้ไปค่อนข้างเยอะเลย
อืม ไม่เสียดอกเบี้ยด้วยถ้าเราจ่ายเต็มครบกำหนดเราจ่ายทั้งจำนวน
ใช่ ใช่
แล้วก็ได้เงินกลับมาใช้ด้วย
ใช่ อันนี้คือเสน่ห์ของมันแต่ว่า
อ่า
คนอาจจะไม่รู้เพราะว่ามันค่อยๆแทรกซึมลงไปกับการได้ cashback เข้ามาในวงเงินบัตรเครดิตของเรา
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเนี่ยเป็นเวลานานขึ้นนานขึ้นเนี่ยเราจะสามารถประหยัดโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยในเรื่องของ cashback
อือฮึ
อือฮึ
แล้วเดี๋ยวนี้ถ้าเป็นเหมือน point อย่างเงี้ยครับที่เราเก็บสะสมเนี่ยจริงๆมันมันมีพวกวันหมดอายุไหมหรือว่ามันอยู่ได้นานๆเลยสะสมไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม อืมจริงๆเรื่องของการ เรื่องของ point เนอะต้องขึ้นอยู่กับบัตรเครดิตของ
อืม
เอ่อธนาคารนั้นๆนะเพราะว่าบัตรเครดิตเนี่ยของบางเจ้าเนี่ยก็คือมีอายุสองปีหรือว่าไม่มีวันหมดอายุก็มี
อืม
ต้องลองเช็คกันดีหรือว่าอาจจะหมดเป็นไตรมาสก็มีแล้วแต่ว่าเราใช้จ่ายของใช้
อืม
criteria ของสินค้าชนิดแบบไหน มันขึ้นอยู่กับธนาคารนั้นๆด้วย
อืม เราก็วางแผน
ใช่
ดูบัตรอืม
ใช่ต้องวางแผนด้วยแล้วก็อาจจะขึ้นอยู่กับไลฟ์สไตล์ของเราด้วยว่าเราชอบใช้จ่ายเนี่ยใน criteria หรือว่าไลฟ์สไตล์แบบไหน มีอันนึงที่ที่เกมบอกในเรื่องของการสะสม point นะตะกี้นี้จริงๆเนี่ยการสะสม
ครับ
point บัตรเครดิตเนี่ยมันมีหลากหลายเยอะมากแต่ว่าอันนึงที่คนมักนิยมใช้ก็คือการสะสมในเรื่องของ mileage นะก็คือในเรื่องของการสะสม point บัตรเครดิตแล้วก็เอาไปแลกสายการบินต่างๆในเครือของสายการบินประจำชาติของเราหรือว่าของที่อื่นด้วย
อืม
ผมที่ผมดูมาแล้วก็คือประมาณยี่สิบห้าบาทหรือยี่สิบบาทต่อหนึ่งไมล์
อืม
อ่าฮะถ้าเกิดเราใช้จ่ายเนี่ยสะสม point อย่างเงี้ยไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยเนี่ยผมไปเจอลูกค้าผมรายหนึ่ง อันนี้น่าสนใจมาก เอ่อใช้จ่ายเนี่ยทุกปีเลยมีเงินมี point เนี่ยประมาณเป็นล้าน point อะ
โอ้โห
เป็นล้าน point หรือว่าหรือว่าถ้าพูดจริงๆคือเป็นแลกตามสายการบินเนี่ย เป็นล้านไมล์อะแต่เขาเก็บแล้วก็ไม่ได้ใช้
เออ
point เลยเป็นเวลาแบบห้าปีหรือสิบปีอะเป็นเป็นเป็นแสนเป็นล้านแล้วพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเขาอยากจะใช้ละ
อืม
เขาแค่แลกไมล์ ไปเชียงใหม่สมมุติใช้จ่ายเนี่ยเก้าพันไมล์ แต่เขามีเป็นล้านอะแล้วเขาจ่ายแค่ภาษีสนามบินอะประมาณเจ็ดร้อยแปดร้อยบาทเนี่ยเขาก็เหมือนกันได้บินฟรีแล้วอะ
อ่าฮะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยอันนี้คือคนไม่รู้ในเรื่องของเอ่อไมล์ mileage ในการแลกสายการบินนะ
จริงๆ concept เหมือนเราเก็บเงินในกองทุน
อืม
แล้วเอาไว้ใช้ยามเกษียณเหมือนพวกกองลดหย่อนภาษีอย่างนี้เลยนะฮะ
ใช่ถูกต้องเกม
แนวแนวเดียวกันเลย
ในแนวเดียวกันเลยซึ่ง เรื่องของไมล์เนี่ยสมมุติว่าเราแลกไปแล้วอะแล้วเราแบบเออแล้วเราเกิดเป็นอะไรขึ้นมาหรือว่าเกิดเสียชีวิตไมล์ตรงเนี้ยหรือว่า point ตรงเนี้ยเป็นมรดกให้กับลูกหลานเราได้ด้วย
อ๋อ
อันนี้คือคนไม่รู้นะ
ก็คือเจ้าของบัตรไม่อยู่แล้ว
อืม
อันนี้ก็คือเหมือนส่งมอบเป็นมรดกเลย
ใช่ครับ
นับ point เหมือนเดิม
นับ point เหมือนเดิมอือฮึ
อื ม
คือแต่ต้องขึ้นอยู่กับธนาคารเจ้าของบัตรด้วย
ครับ
นะฮะแต่ว่าโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยสามารถโอนให้ทายาทได้ นะฮะแล้วก็สามารถหมุนไปก็คือ ก็สามารถที่จะแบบไปใช้จ่ายในการใช้ point ได้เรื่องของในเรื่องของเอ่อในเรื่องของไปต่างประเทศก็ได้ด้วยที่ตะกี้ที่ผมพูดมา
ครับ อ่าฮะ ครับ
คือประโยชน์มันเยอะมากอะ ในเรื่องของการใช้ point บัตรเครดิตโดยเฉพาะในเรื่องของ mileage
อืม
อือฮึ
งั้นเดี๋ยวฝากพี่ทีมหลังไมค์ด้วยครับว่าบัตรที่ไหน
เฮ้ย อ่าได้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 เลยฮะอีกประเด็นหนึ่งที่เอาเอาง่ายๆนะท่านผู้ชมก็คือสมมติทุกๆคนเนี่ยจะต้องซื้อประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีอยู่แล้วหรือว่าประกันสุขภาพให้กับครอบครัวหรือว่าให้กับตัวเองเนี่ยสมมติเราซื้อประกันชีวิตเพื่อลดหย่อนภาษีเนี่ยหนึ่งแสนบาท
โอเค
ยี่สิบบาทเท่ากับหนึ่งไมล์ใช่ไหม
อืม
ก็คือได้ point ละห้าพันไมล์ นี่คือง่ายมากเลยนะ
อืม
ห้าพันไมล์แล้วก็สะสมแบบนี้ไปเรื่อยๆทุกปีทุกปีจริงๆอาจจะมีค่าใช้จ่ายตัวอื่นด้วย
อ่า
เราก็ได้แลก point สายการบินได้ละ อันนี้ก็คือหนึ่งวิธี และจริงๆแล้วเนี่ยสมมติว่าเราไปเราเดินทางไปต่างประเทศ เดินทางไปในประเทศก็ตามใช้บัตรเครดิตอันเนี้ย หรือว่าที่เกี่ยวกับเรื่องของ point เนี่ยรูดไปปั๊บ เราก็จะได้ในเรื่องของประกันเดินทางด้วย
อ๋อถ้าคือถ้าใช้ใช้ซื้อ ตั๋วเครื่องบินอย่างนี้แล้วเราไปใช้ปุ๊บอันนี้ก็คือได้ประกันเดินทางโดยที่เราไม่ต้องซื้อเลย
อือฮึ ใช่ครับ ใช่ ใช่
เพราะทุกวันนี้บางทีปกติเกมยังยังซื้อประกันเดินทาง แยกอยู่นะฮะเวลาไปต่างประเทศเงี้ยอันนี้เราไม่รู้ตรงนี้เลย
ใช่ครับ ใช่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีอย่างนี้มันมีให้เราด้วยคือประโยชน์บัตรเครดิตมันไม่ได้มีแค่เรื่องของ
อืม
point cashback หรือว่าเราใช้เอ่อเงินในอนาคตก่อนเนอะจริงๆมันมีประโยชน์ตรงนี้เข้ามาด้วยในเรื่องของประกันเดินทางสมมุติว่าเรารูดไปปุ๊บเนี่ยแล้วเราเอ่อกระเป๋าเกิด
อ่าฮะ อืม
delay ขึ้นมา สี่ห้า ชั่วโมงเราไปเคลมได้
ครับ
ตาม
อ๋อ
benefit ของบัตรเครดิตที่เขาให้มาเลย
อือฮึ
หรือว่าถูกยกเลิก flight แล้วเราใช้บัตรเครดิตเนี่ยในการซื้อ ตั๋วเครื่องบินนั้นแล้วเราไปเคลมได้ตามวงเงินของบัตรเครดิตที่เขาให้มาตาม
อืม
benefit
อืม
หรืออีกประเด็นหนึ่งคือถ้าเราเกิดเสียชีวิตในการเดินทาง
ครับ
หรือว่าเครื่องบินตกขึ้นมาเกิดเสียชีวิตหรือจะเกิดเสียชีวิตในขณะที่ ไปมีเดินทางท่องเที่ยว
ครับ
บัตรเครดิต และถ้าเกิดใช้จ่ายบัตรเครดิตก็จะมีวงเงินให้เราด้วยสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้านแล้วแต่
อืม อืม อืม
criteria หรือ benefit ของบัตรนั้นๆ
อ่าฮะ
นี่คือคนไม่รู้นะ
ครับ
ส่วนใหญ่เราไม่รู้
มีใช้ในลาวส์ได้ด้วย
ใช่
สนามบิน
ใช่
ได้ราคาพิเศษหรือบางทีก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายเลย
ใช่
อ่า
มีใช้ในเล้าสายการบินด้วยสายการบินในประเทศ
อ่าฮะ
และสายแล้วก็ไปเล้าที่ต่างประเทศด้วย อันนี้คือ
อืม
benefit ในเรื่องของการเดินทางสะสมไมล์สะสม point เนี่ยเราใช้จ่ายทำงานหนักๆแล้วเราไปเราใช้บัตรเครดิตให้เป็นแล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศได้อย่างแบบสบายใจมีความหลากหลายของมันเยอะแยะมากมาย
ครับ
นี่คือเสน่ห์ของมันในการใช้บัตรเครดิต อืม
เยอะเลยครับเยอะกว่าที่ที่เรารู้เยอะพวก cashback อะไรเฉยๆอย่างเงี้ยเนาะยังมี
ใช่
อีกมากมายเลย
ใช่แล้วก็มีเรื่องของรถลิมูซีนด้วยเราเรียกรถลิมูซีนมารับบ้านไปสนามบิน
อืม
นะฮะในส่วนของการใช้บัตรเครดิตในการถือบัตรเครดิตก็มีเหมือนกันจริงๆมันมีประโยชน์ได้เยอะกว่านี้อีกเยอะแยะ แล้วก็ประโยชน์อีกอันหนึ่งที่คนใช้เยอะก็คือในเรื่องของเอ่อ discount นะลดราคาอันนี้ก็คือทั่วไปไปกินร้านค้าตามร้านค้าตามห้างลดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ่า
แล้วก็มีบางบัตรเนี่ย สมมุติเราชอบดูคอนเสิร์ตไทยทิคเก็ตเมเจอร์
อ่าฮะ
หรือจะเป็นที่ไหนก็คือลด ราคา สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์มี benefit ในการเข้าดูชมคอนเสิร์ต ก่อนคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยที่พี่ใช้มานะ
ครับ
อืม
เออบางบางที่เหมือนล่าสุดอะเกมเคยไปใช้เป็นซื้อคนเอ่อเหมือนขนมตามเทศกาลเนี่ยครับ
อืม
คือเขาบอกว่าบาทลดถึงแบบยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลย
ใช่เหมือนเราซื้อเหมือนสี่สี่ชิ้นแถมหนึ่งชิ้นอย่างนี้เลยก
อืม อืม
็คือประหยัดไปได้เยอะเหมือนกัน
อืม
บางทีเราเราไม่รู้เลยนะครับแต่มีไว้หลากหลายบัตรอย่างเงี้ยอ่ะก็พอถึงเวลาใช้เราเลือกใช้ได้
ใช่เลือกใช้ได้อือฮึอันนี้คือเสน่ห์ของมันจริงๆอันนี้คือเรื่องของการ
อ่า
discount ลดราคา
ครับ
มันมีอีกอันหนึ่งก็คือในเรื่องของการแบ่งจ่าย ที่เขาจะเรียกว่า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนบางสินค้าได้ถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกเดือนและบางบัตรเครดิตตามบางธนาคารเนี่ยให้ทุกหมวดเลยยกเว้นหมวดเกี่ยวกับเรื่องของการซื้อกองทุนก็คือ
อ่าฮะ อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์แบ่งจ่ายสามเดือน อันนี้ก็คือช่วยแบ่งเบาภาระเราไปได้เยอะ ในเรื่องของการใช้จ่าย
ไม่ต้องรอของชิ้นใหญ่เช่นไปซื้อโทรศัพท์มือถือถึงจะผ่อนชำระได้เดี๋ยวนี้อาจจะแค่หลักพันเราก็ผ่อนชำระสามเดือนได้
อือฮึ อืม ใช่ ใช่ใช่
ซื้อตั๋วเครื่องบิน
อือฮึ
ซื้อที่พัก
อือฮึ
ล่วงหน้าอย่างนี้แล้วก็มาผ่อนจ่ายเอาไม่ได้หนักทีเดียวเป็นเงินก้อนใหญ่
ใช่ ใช่ ใช่ใช่เลยเพราะว่ามันอาจจะเข้าเอ่อเหมาะสมกับชีวิตประจำวันของทุกๆคนในช่วงเศรษฐกิจที่อาจจะไม่ได้ดีเหมือนสมัยก่อนก็ได้ในช่วงนี้เนี่ยช่วย
ครับ
ผ่อนหนักให้เป็นเบาได้ผมยกตัวอย่างนะศูนย์เปอร์เซ็นต์สามเดือนเนี่ยสมมุติว่าเรามีค่าใช้จ่ายเนี่ยหนึ่งหมื่นห้าพันบาท เอ่อเราศูนย์เปอร์เซ็นต์สามเดือนก็คืออ่าเราใช้จ่ายรูดไปละหมื่นห้าเราจ่ายแค่ห้าพันบาทต่อเดือนตอนสิ้นเดือนนะ ในช่วงเวลาที่เงินยังไม่มาเก็บ
อืม
เราก็จะได้ดอกเบี้ยเงินฝากจากเงินที่ยังอยู่ในออมทรัพย์ตลอดเวลา คือตราบใดที่เงินเราเนี่ยไม่ได้ออกไปจ่าย ไม่ได้ออกไปจากในบัญชีธนาคารหรือว่าจะเป็นยังไม่ได้ออกไปในจากตราสารหนี้ Money Market นะเราก็จะได้ดอกเบี้ยหรือผลตอบแทนตรงนั้นนะไปตลอด
ครับ
อันนี้คือทริคนิดหนึ่งในเรื่องของการในเรื่องของ
อืม อืม
ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สามเดือนนะในการในการที่เราไม่ได้เอาเงินออกจากในบัญชีออมทรัพย์ไปไปไปจ่าย
อ๋อเพราะว่าดอกเบี้ยเนี่ยเรายังได้จากฝั่งเงินฝาก
อืม
แล้วก็ เราไม่ได้เสีย ดอกเบี้ยให้กับบัตรเครดิตเพราะมันอยู่ในศูนย์เปอร์เซ็นต์
ใช่
อ่าก็คือได้ประโยชน์ด้วยได้ใช้จ่ายล่วงหน้าไปก่อนแล้วก็ได้ดอกเบี้ยที่ที่ยังอยู่ในออมทรัพย์อยู่
ใช่ ใช่ใช่ครับก็กลับกันสมมุติว่าเราใช้ปริมาณที่เพิ่มขึ้นไม่ใช่หมื่นห้านะอาจจะเป็นห้าหมื่นหรือเป็นหนึ่งแสนรูดจ่ายไปศูนย์เปอร์เซ็นต์สามเดือนโอเคมันก็ทบกันไปใช่ไหมครับเดือนนี้เรายังไม่ได้จ่ายสองเดือนที่สองเดือนข้างหน้าถ้าทบไปแบบนี้แล้วเราจ่ายแต่ต้องย้ำว่าต้องตรงต้องจ่ายตรงเวลานะ
ครับ อ่าฮะ อือฮึ
พอถึงสิ้นเดือนเอ่อโทษทีครับพอถึงเอ่อทุกๆครึ่งปีหรือทุกๆสิบสองเดือนก็จะได้ดอกเบี้ย เข้ามาในบัญชีออมทรัพย์อาจจะไม่ได้เยอะนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราทบกันมาหลายๆหลายๆปีผ่านไปทบไปเนี่ย
ครับ
ก็คือหลักพันหลักหมื่นนะ อืม
ถ้าอย่างนี้ได้ไหมครับพี่ทิมก็คือว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันเนี่ยเอ่อออมทรัพย์เนี่ยก็ให้ดอกสูงเพิ่มขึ้นมากขึ้นเวลาถ้าเราสมมติเราจะใช้จ่ายเงี้ยเรารูดเรารูดไปก่อนเนาะแล้วเราก็ทำผ่อน
อืม
แล้วเราก็เอาอาจจะเอาเงินก้อนนั้นอะที่เราเตรียมจะใช้จ่ายวันเนี้ยเราก็เอาเงินก้อนนั้นทั้งก้อนเนี่ยมาพักไว้ในบัญชีออมทรัพย์หรือมันนี่มาเก็ตไว้ก่อน
ใช่
แล้วพอผ่านไปอีกเดือนถัดไปเดือนที่สองเดือนที่สามเราก็ค่อยถอนออกมาก็ไม่เป็นภาระระยะยาวด้วยก็คือเราเตรียมเงินไว้แล้วเพียงแต่ว่าเราชะลอ
อือฮึ
เพื่อรับผลตอบแทน
ใช่ถูกต้องเลยโอ้เกมพูดดีมากเพราะว่ามันจะมีกองทุนของเราที่ไม่ใช่ออมทรัพย์เนอะก็มีเหมือนกัน
แล้วค่อยเอามาใช้ อ่า
Beyond Security ก็มีขายเหมือนกันก็คือเป็นกองทุน
ครับ
Money Market เนอะสภาพคล่องเนี่ย
ครับ
T บวกหนึ่งก็คือกดขายวันนี้ทำเรื่องขายวันนี้เนี่ยเงินเอ่อวันต่อไปเงินก็เข้าในออมทรัพย์แล้วแล้วก็ไปจ่ายค่าบัตรเครดิตก็วนไปวนมาแบบนี้ก็คือมันสามารถทำให้เพิ่มผลตอบแทนในบัญชีของเราได้ด้วยมันไม่จำเป็นที่ต้องใช้เงิน
วันนี้ อืม
ไปกับการซื้อสินค้าโดยเงินสดหรือว่าเงินโอนไปก่อน
ครับ ครับ
อือฮึอันนี้คือเสน่ห์ของมันในเรื่องของการแบ่งจ่ายศูนย์เปอร์เซ็นต์สามเดือนหรือจะเป็นในเรื่องของอื่นๆอือฮึหลากหลายมากบัตรเครดิต
อืม นะฮะคือเกมว่าหลายๆหลายๆคนนะครับเขาอาจจะไม่รู้เพราะว่าบางทีในหมวดเนี่ยเขาก็จะเป็นการโฆษณากันสั้นๆ
อืม
ไม่ได้เอาแต่ละประเด็นน่ะหรือแต่ละหัวข้อมาอธิบายรายละเอียดให้เราฟังแบบนี้ว่าเออมันมีประโยชน์ในในแง่นี้นะอาจจะแค่แบบโฆษณาแค่ว่าอ่ะศูนย์เปอร์เซ็นต์สามเดือนได้
อือฮึ
cashback เท่านู้นเท่านี้บางคนก็คิดว่าอันนี้อาจจะไม่เหมาะกับตัวเองไม่ได้ตอบโจทย์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆเหมือนเหมือนเอ่อในส่วนของพวกประกันเดินทางเงี้ย
อืม
เมื่อก่อนเกมก็ไม่ได้สนใจเลย มีโฆษณามาเกมก็จะดูแค่หมวดที่เกมใช้
อือฮึ
นะพอพอผ่านไปเราได้ใช้ชีวิตมากขึ้นเนี่ยเราเราได้เจอว่าเออหมวดนี้มันมันได้ใช้อย่างเงี้ยเราก็เออสนใจบัตรหลายๆประเภทมากขึ้นจริงๆดีมากเลยครับ
ใช่เกมถูกต้องเลยเกมพูดดีมากนี่คือสิ่งที่บางคนบางท่านก็ไม่รู้จนกว่าเราจะได้มีโอกาสที่จะใช้มันอย่างเต็มที่เนอะแล้วก็ถ้าเกิดเราเนี่ย
ครับ ครับ
concentrate แล้วก็อ่านเอ่อ criteria ของมันชัดๆในแต่ละใบเนี่ยแต่ละบัตรเครดิตเนี่ยเขาให้ benefit มาที่แบบเราดูแล้วแบบเฮ้ย ว้าวเหมือนกันว่ะ
จริงครับเยอะ
เราไม่คิดถึงแล้วว่ามันจะมามีแบบนี้ แล้วประเด็นหนึ่งก็คือคนบางท่านแบบบางคนอาจจะคิดว่า criteria ของบัตรเครดิตที่ผมพูดมาประโยชน์ต่างๆเนี่ยมันจะต้องคนต้องเงินเดือนแสนขึ้นหรือเงินเดือน
ครับ อือฮึ
หลักหมื่นเก้าหมื่นแปดหมื่นไปลายๆ ห้าหมื่นสี่หมื่นสามหมื่นสองหมื่นก็ทำได้แล้วฮะแล้วก็แล้วก็ได้ benefit ที่ผมพูดมาเนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยก็มีก็มีแล้วเหมือนกัน
อื
ก็ได้เหมือนกัน
ม
คือไม่ต้องจำเป็นต้องมีรายได้เยอะนะอืมก็มีได้เหมือนกัน
อืม
อือฮึ
ก็คือเข้าถึงง่ายมากขึ้นนะครับเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราเริ่มทำงานจบใหม่ถ้าเราบริหารเงินตรงนี้โดยใช้บัตรเครดิต
ใช่ อือฮึ อืม
ก็ถือว่ามีประโยชน์เหมือนกันตั้งแต่เริ่มทำงานเลย
ใช่ ใช่ถูกต้องครับเกมอย่างอย่างชีวิตพี่อย่างเงี้ยคือพอเรา
อ่า
เอ่อใช้บัตรเครดิตมากขึ้นมากขึ้น
ครับ
แต่ว่าต้องใช้ให้เป็นนะคือแค่เดินเข้าไปในร้านสะดวกซื้อสิบห้าบาทผมยังใช้บัตรเครดิตเลยคือคนอาจจะมองว่าแบบไอ้นี่แม่ง ทำไม ต้องเสียเวลาต้องให้เขามาเอาสลิปแล้วต้องมาเซ็นจะต้องควักบัตรเครดิตมันคือมันวุ่นวายหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วถ้าสิบห้าบาทเนี่ยสะสมเราซื้อทุกวันเราใช้ทุกวันเป็นสามร้อยหกสิบห้าวันสมมุติ
ครับ
เอ่อคือมันก็เป็นหลักพันหลักหมื่น แล้ว point เข้ามาอย่างที่ผมพูดเข้ามาเมื่อกี้นี้สะสมไปเรื่อยมันเป็นเอ่อช่วยลดค่าใช้จ่ายในส่วนของชีวิตประจำวันเราได้ค่อนข้างเยอะเลย
อืม
ยกระดับชีวิตประจำวันเราได้เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะแล้วก็ประหยัดเงินในบัญชีออมทรัพย์เราได้ด้วย
อื
อือฮึ
ม
มันมันอาจจะมองว่าแบบเอ่อทำไมต้องวุ่นวายแต่จริงๆแล้วถ้าเราทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวัน
ครับ
ผมว่าไม่มีแต่ข้อดี
จริงครับส่วนส่วนหนึ่งเลยอ่ะเกมก็ใช้ในชีวิตประจำวันใช้บัตรเครดิตเยอะไม่ใช่แค่อาจจะต้องไปรูดเดี๋ยวนี้มันมันผูกบัตรเครดิตไว้กับแอปหลายๆอย่างมากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นเหมือนที่เราซื้อสินค้าทั่วไปผ่าน
ใช่
Shopee ผ่าน Lazada พวกนี้ก็คือก็ใช้บัตรเครดิตได้
อือฮึ อืม
เข้าเซเว่นแอปเซเว่นก็ผูกบัตรเครดิตได้
อืม
ขึ้นรถไฟฟ้าค่าใช้จ่ายการเดินทางเดี๋ยวนี้บนรถเมล์เขายังมีเป็นเครื่องเหมือนอี
อื
ดี ซี อย่างเงี้ยครับให้แบบเราแตะ
ม อือฮึ
จ่ายด้วยบัตรเครดิตได้
อือฮึ
อ่าก็ถือว่าสะดวกด้วยครับ
อันนี้คือยุคสังคมไร้เงินสดเนี่ยเริ่มใกล้เข้าใกล้เข้าใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้ว
ครับ
อ่าฮะโดยเฉพาะสังคมเมือง ต้องบอกเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยบัตรเครดิตน่าจะมีความสำคัญกับเอ่อคนในเมืองเนี่ยในอนาคตเนี่ยค่อนข้างมากแล้วก็จะต้องขยับในเรื่องเหล่านี้ไปในเรื่องไปในนอกเมืองนอกเมืองนอกเมืองด้วยผมเชื่ออย่างนั้นเนอะแต่ที่สำคัญที่สุดเลยสำหรับบัตรเครดิตคือคุณต้องจ่ายให้ตรงเวลาห้ามให้เกิดดอกเบี้ยแม้แต่บาทเดียว
ใช่ อืม ครับ
หรือแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว อันนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก นะฮะ
จริงครับ
ไม่งั้นหนี้ บาน สุดท้ายแล้วก็ต้องมารู้จักในเรื่องของเอ่อเงินของเราเนอะแล้วก็เป้าหมายของเรากลับมาที่ตรงนี้ค่าใช้จ่ายของเราว่าต้องใช้ให้ เพียงพอแล้วก็ไม่เยอะจนเกินไปไม่เกินตัวอันนี้คือสิ่งที่จำเป็นที่สุด วันนี้รายการ Beyond Wealth ก็ได้พูดถึงสาระดีๆเรื่องของบัตรเครดิตนะกับเกมนะยังไงพบกันใหม่ใน
ครับ
อี พี ถัดไปนะครับสำหรับวันนี้รายการต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีเกม
สวัสดีครับ